เนี่ย มันก็ต้องมีบ้าง <laughs> นะ มันก็ต้องมีบ้าง ใครมันจะเป็นผู้แพ้ไปตลอดใครมันจะเสมอไปตลอด มันก็ต้องมีบ้างนะครับที่ได้รับชัยชนะ <laughs> แม้ว่าณตอนนี้นะครับจะประสบ มรสุมลูกใหญ่นะครับมีอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟันให้ร่วมแรงร่วมใจกัน ว่าแล้วนะครับขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆนะเด็กหงส์ทุกหมู่เหล่า ล่าสุด เมื่อคืนนี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ พลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลครับบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานรองแชมป์เก่า รองแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับเล่นในบ้าน เหนียวแน่นแข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่น่าขามเกรงทีมหนึ่งของยุโรป แต่สุดท้าย ลิเวอร์พูลในวงเล็บว่าลิเวอร์พูลที่ทิ้ง <laughs> ทิ้งคิงโม หรือโมซาล่านะครับไว้ที่บ้าน ทิ้งไว้ให้เป็นเจ้าหนู home alone เนี่ย สามารถบุกไปแล้วก็ดับอหังการพญานาคราชแห่งอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานได้แบบโอ้โหหวุดหวิดเลยทีเดียวนะก็ต้องบอกว่า ก่อนเกมเนี่ย เอาตรงๆนะ อันนี้ อันนี้พูดจากใจเลยแล้วกันนะครับ คือก่อนเกมเนี่ยผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้วิพรีในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยมัน มันมันเข้าใจกันไง นึกออกใช่ไหมมันหัวอกเดียวกัน นะเพื่อนเจ็บฉันเจ็บ เพื่อนไม่ทิ้งกันเป็นเพื่อนกันจนวันตายอะไรแบบเนี้ย นะครับเพื่อนกันเอากันอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เฮียไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่เพื่อนกันเอากันเป็นเพื่อนกันตลอดไปเออ คือคือคือเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วเราเข้าใจเพราะว่าเราก็อยู่ในจุดนั้นเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว พูดอย่างจริงใจเลยนะครับ ผมอดเป็นห่วง พวกพี่ๆไม่ได้ คิดว่ากำลัง กำลังปั่นป่วนกำลังสวนเซรวนเรกำลังระส่ำแบบนี้เนี่ย มันมีโอกาสสูงมากที่จะออกไปถูก อินเตอร์มิลานเนี่ยกระซวกไส้แตก แล้วอาการของพวกวิพรีนี่แม่งจะหนักมากกว่าเดิม ถ้าไปถูก อินเตอร์มิลานเนี่ยกระซวกไส้แตกลองนึกดู นะครับนี่ขนาด ยังไส้ยังไม่แตกมันยังโอ้โหโกลาหลขนาดนี้ ยอดวงยอดวิวนี่ไปหมดผมก็ทำใจไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยเข้าใจได้ไม่ว่ากันด้วย นะเข้าใจหัวอกพวกวิพรีเลยเพราะว่าเราก็เป็นแบบนั้น คือมันอดเป็นห่วงไม่ได้คิดว่า ไม่น่าจะรอดว่ะไปเยือนอิตาลี นะอินเตอร์มิลานเขากำลังเห็นว่าลิเวอร์พูลระส่ำเนี่ย เขาน่าจะเอาตายแน่ นะครับ ปรากฏ ลิเวอร์พูลที่ไม่มีโมซาลาห์นะครับนอกจากจะไม่มีดาวเตะชาวอียิปต์พวกนี้แล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีโคดี้คักโปบุตรแห่งอาร์เนอร์นะครับ ไม่มีเฟเดริโกเคียซ่า เท่านั้นไม่พอครับอาร์เนอร์สล็อตไม่ส่งฟลอเรียนเวียสเนี่ย ลงเล่นเป็นตัวจริงอีก นะก็ถือโอกาสใช้ ใช้หน้าคู่เลย นะจับเอา อูโกเอกิติเก้กับอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ย ยืนเป็นหัวหอก คู่กัน ตามผังนี่ก็ขึ้นเอกิติเก้ไปอยู่ทางซ้าย นะครับเอาเคอร์ติสโจนมาทางขวาตรงกลางเป็นอีซักไม่ใช่นะถ้าเราไปดูตำแหน่งในสนามเนี่ย เล่นหน้าคู่เลยแล้วอัดกลางแบบแน่นๆสี่ตัวเลยนะฮะข้างล่างก็เป็นกราเฟนแบร์กับเคอร์ติสโจนนะครับขยับขึ้นมาก็เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลหรือที่พวกพรี่ๆเขาเรียกว่าดอมโซโบ อัดกลางแน่นเลย แล้วก็ให้ฟูลแบ็กสองข้างนะครับทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ยเป็นตัว เติมเกมรุกข้างริมเส้นนะทำหน้าที่เหมือนเป็นปีกสองข้าง ก็พูดง่ายๆว่าอัดกลางให้แน่นไว้ก่อนทิ้งหน้าสองตัวเกมครึ่งแรก ก็ดู ดูแหมมันมันดูอึดอึดอัดอัดอะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเล่นแบบระมัดระวัง นะครับไม่ดันหลังขึ้นสูงไม่เปิดพื้นที่ว่างให้กับคู่แข่ง นะเล่นด้วยความระมัดระวังเล่นด้วยความรัดกุมไม่มีผีผาม นะเล่นเกมไม่ไม่ได้เร็วอะไรมากโอกาสครองบอลเนี่ยนะครับสูสีมาก นะโอกาสครองบอลโอกาสเข้าทำประตูเนี่ย พอฟัดพอเหวี่ยงต่างฝ่ายต่าง ผลัดกันลุกผลัดกันรับ นะแต่ถ้าพูดถึงการเข้าทำแบบได้น้ำได้เนื้อเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่าง หงส์แดงนะครับสามารถที่จะ ทำเกมรุกอย่างได้น้ำได้เนื้อมากกว่าผมก็ดูเนี่ยเอ้ยสงสัยเกมนี้ ไม่น่าจะสนุกแล้วล่ะเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างระมัดระวังตัวกันแจเลย นะไม่มีวู่วามใส่กันนะครับคือพูดง่ายๆว่าเล่นแบบ รักษาสกอร์ไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าอะไรเอาตรงๆลิเวอร์พูลไปเยือน จูเซเป้เมสซ่านะครับบ้านของอินเตอร์เนี่ย หนึ่งแต้มก็ไม่เสียหายอะไรอินเตอร์เองก็มองว่าเฮ้ย ไอ้ผู้มาเยือนเนี่ยแม้ว่าเขากำลังจะประสบมรสุมอยู่เขากำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ แต่เขาก็ไม่ใช่ไก่กาเขาก็ยังเป็นทีมที่มีมาตรฐานเป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่ไปไปเปิดหน้าเปิดตาลอยหน้าลอยตากากัน ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกตลบหลังนะฮะมีสิทธิ์ที่จะถูกลอบฆ่าได้เพราะฉะนั้นอินเตอร์เขาก็เล่นแบบเฮ้ยงั้นงั้นไม่เป็นไร เอาเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยๆนวดค่อยๆหาจังหวะเอานะครับเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จังหวะสุดท้ายนะครับดูดูได้น้ำได้เนื้อ มากฝ่า นะ ดูได้น้ำได้เนื้อมากฝ่าแล้วก็ ยัดบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้แต่ก็ถูกจับแฮนด์บอลซะก่อนก็ ดูจาก วี อาร์ แล้วก็ชัดเจนนะครับว่ามีการแฮนด์บอลก่อนที่ อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ย จะโขกเข้าประตูไปตอนตอนนั้นเนี่ยผมก็เอาตรงๆนะ ไม่เสียดายว่ะ คือเราเอาใจช่วยไงเอาใจช่วยเพื่อนรักอะนะแม้ว่าจะเป็นคู่แค้นก็เป็นคู่แค้นแสนรัก นะครับเราเอาใจช่วยอ่ะเฮ้ย แหม อุตส่าห์ทำประตูได้แล้ว คือถ้ามีประตูผมเชื่อว่าเกมมันจะสนุกมากยิ่งขึ้นนึกออกไหมครับ เกมจะสนุกมากขึ้นคือถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดขึ้นนำคือถ้าลิเวอร์พูลชิงจังหวะขึ้นนำได้ หนึ่งศูนย์ มันก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญว่าเฮ้ยเจ้าบ้าน พวกมึงอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะพวกมึงต้องเร่งเครื่องนะพวกมึงต้องแบบเฮ้ยนะต้องเข้มข้นมากขึ้นต้องเร็วขึ้นต้องหนักหน่วงขึ้น พูดง่ายว่าต้องบุกมากขึ้นอะไรแบบนี้ นะครับแต่ว่าก็สุดท้ายถูก วี อาร์ แล้วก็ผู้ตัดสินก็ไปดูเองก็ชัดเจนนะครับชัดเจนว่าคือไอ้ที่ดูนานเนี่ย คือบอลมันมาตกเนี่ยนะครับมันมาตกบริเวณเนี้ย นะครับเขาดูเขาดูนานเพราะว่าเอ๊ะ มันเหมือนกับว่าไอ้ตรงคือคือระหว่างมันก้ำกึ่งไงว่ามันจะแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลมันลากลงมาหรือเปล่ามันโดนท่อนบนก่อนหรือเปล่าแล้วอีกจุดหนึ่งที่เขาเช็คนานเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่จะไปถูกไปสัมผัสศีรษะของ เฟอร์จิลฟานไดไม่ใช่แขนของ อูโกเอกิติเก้อะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็เลยเช็คเนี่ย ร่วมๆห้านาทีได้นะเลยเสียเวลา ทดเจ็บครึ่งแรกเนี่ยนานไปหน่อยก็กลายเป็นว่าอ้าวจบครึ่งแรกเกมก็ดูอึดๆอัดๆดูหนืดๆนะฮะดูแบบ ตื้อๆไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกสนานสักเท่าไหร่อัตราความเมามันเนี่ย เอาตรงๆเลยคือ ไม่ไม่เยอะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ในช่วง ในช่วงพักครึ่งเนี่ย นะครับทั้งสองทีมก็เข้าไปในห้องแต่งตัวไปกินน้ำนะไปกินน้ำกินท่าดื่มน้ำปัสสาวะนะครับใครกางเกงเลอะใครเสื้อเครอะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปว่าแล้วนะครับนี่คือกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มกระชับไม่บาดไข่นะฮะเก็บทรงสวยนะครับไม่เข้าตูดด้วยเป็นกางเกงชั้นในชายที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนอบอ้าวของเมืองไทยที่เหงื่อไหลนะฮะใครย้อยนะครับเหงื่อมันจะออกมาชุ่มโชกแถวเง่าดากของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการหมักหมมได้ผมบอกให้เลยว่านี่ดีกว่าครับกางเกงชั้นในชาย Inner to You ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยธรรมดาปกติเนี่ย ก็ราคาย่อมเยาอยู่แล้วหนึ่งกล่องมีสองตัวคละสีได้สีดำก็ได้สีขาวก็ได้จะเลือกผ้าแบบผ้าฝ้ายธรรมดานิ่มๆเหมือนที่ผมใส่อยู่เป็นประจำทุกวันก็ได้หรือจะเลือกใส่ผ้าแบบลื่นๆมันๆนะฮะเหมือนที่ อ่าคุณสุภาพสตรีชอบใส่ก็ได้ก็มีทรงก็มีทรงปกติธรรมดา ทรงบ็อกเซอร์ก็มีหนึ่งกล่องสองตัวราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับลดอีก ไปดูเอาละกันว่าลดลดเปอร์เซ็นต์ก็ เนี่ยแจ้งมาว่ามาจากดูมาจากช่องบอบู Channel เขาก็ลดเปอร์เซ็นต์ไปอีกสามวันนะครับเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้วันที่สิบธันวาคมสิบเอ็ดธันวาคมสิบสองธันวาคมนะครับโปรโมชั่นพิเศษของกางเกงชั้นในชาย Inner to You ส่งฟรีอีกต่างหากนะครับนี่ใคร ใครมีมือถืออยู่นะฮะก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะนี่ใส่แล้ว ตุงๆเลยทีเดียวใส่แล้วมันตุงเลยทีเดียวนะครับกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มสบายกระชับเก็บทรงสวยนะผมใส่ทุกวันคุณภาพก็เหมือนกางเกงในแบรนด์ดังๆนั่นแหละแต่ราคาย่อมเยาวกว่าเอาแล้วถามว่าเอาแล้วทำไมมันถูกกว่าล่ะก็ก็คิดเอาสิมันก็โรงงานเดียวกันนะแค่ไปติดแบรนด์ ให้มันฟังดูดีมีชาติตระกูลเขาก็อัพราคาได้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะฮะใส่กางเกงในไม่มีใครก็รู้หรอกเอ้ยเธอ เดินเดินไปเอ้ยเธอเธอใส่กางเกงในยี่ห้ออะไรไอ้สัตว์ไม่มีใครก็ถามนะเพราะฉะนั้นนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วฝากเอาไว้ด้วยสำหรับกางเกงชั้นในชาย Inner to You ครับ ครึ่งแรกเนี่ยจบไป ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังนะฮะเปิดมา รูปเกมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก ครึ่งเวลาแรกเนี่ยมากนักก็ ต่างฝ่ายก็ต่างยัง เล่นบนความ รัดกุมอยู่ นะก็อย่างที่บอกแหละว่าผลเสมอก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากต่อทั้งสองทีมนะฮะก็เล่นแบบ เขาเรียกว่าจดจดจ้องจ้องนะครับรอฉกฉวยว่าเอ๊ะอีกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะมีความผิดพลาดหรือเปล่าซึ่งจุดนี้นะครับ ก็ต้องชื่นชมนะเกมรับของลิเวอร์พูลบทจะดีก็โอ้โหนะไม่มีความผิดพลาดเลยนะทั้งคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างอิบูโกนาเต้กับพี่ใหญ่นะลูกพี่ใหญ่เฟอร์จิลฟานไดนะครับไม่มีความผิดพลาดไม่มีความเฟอะฟะนะครับไม่มีความซุ่มซ่ามนะไม่แสดงอะไรแบบนั้นออกมาให้เห็นเลยตลอดทั้งเกมนะครับส่วนจุดเปลี่ยนสำคัญอ่านะก็คือเกมเนี่ยมันดูมันมันดูแบบตื้อๆตันๆตึงๆนะครับมันทำอะไรกันไม่ได้มันไม่กล้าที่จะออกอาวุธเข้าใส่กันจนกระทั่งอาร์เนอร์สล็อตครับ เปลี่ยนตัว ก็ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีบ้างนะครับหลังจากที่เปลี่ยนตัวมาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อย work มาหลายนัดนะครับด้วยการถอดเอา กองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักที่แม่งไม่มีบทบาทอะไรเลยนะแทบจะไม่ได้เล่นบอลไม่มีส่วนมีมีโอกาสยิงก็ไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไรให้กับคู่แข่งมากเอาอิซักออกโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์นะฮะเราต้องบอกว่าถูกถอดออกแล้วก็ส่งฟลอเรียนเวียสนะลงมาเล่นแทนตอนนั้นเนี่ย ทรงก็ยังทรงเดิมอยู่หน้ามีหน้าคู่อยู่ฟลอเรนเวียสก็แค่ลงไปนะฮะก็เหมือนเป็นตัวอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกเราจะเห็นเลยพอฟลอเรนเวียสลงไปแล้วก็เขาส่งคอร์เนอร์แบรดลีย์นะครับที่สดสดสดอยู่เนี่ยลงไปเล่นเป็นปีกขวาไอ้ไม่ใช่เป็นแบ็คขวาแทนที่โจโกเมสนะฮะเราก็จะเห็นว่า ทั้งแบรดลีย์ทั้งเวียสเนี่ย มันช่วยให้เกมมีชีวิตชีวามากขึ้นอ่ามีความวูบวาบมากขึ้นเฉพาะอย่างยิ่งดาวเตะสายพันธุ์อินซีโลหะนะค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์พอลงไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลมันมีความสร้างสรรค์มากกว่าเดิม ใช่ไหมมันมีการจ่ายบอลมันมีการมาเชื่อมต่อนะครับและสุดท้าย ก็เป็นฟลอเรียนเวียสเนี่ยแหละครับที่เรียกจุดโทษให้กับพวกพี่ๆนะได้สำเร็จก็จังหวะนั้นนะครับจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้จุดโทษเนี่ย ก็อเลสซานโดบาสโตนี่ปราการหลังของทีมงูใหญ่ นะอยู่ดีๆเอามือไปดึงเสื้อฟลอเรียนเวียสซึ่ง มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเออไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมครับแหมเฮียพูดผิดพูดถูกเลยกูนะก็อยู่ดีๆเอามือไปดึงฟลอเรียนเวียสที่กำลังหันหลังให้กับประตู และยังครอบครองบอลไม่ได้แล้วดูดูแล้วเนี่ย โอกาสยิงประตูโอกาสทำอะไรเนี่ยมันน้อยมากมันคือเอาตรงๆอ่ะเอาพูดง่ายๆว่า มันไม่มีความจำเป็นนะที่บาสโตนี่จะไปทำอย่างนั้นแล้วมึงทำไปทำไม ไอ้ส้นตีน ไอ้ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรกูเนี่ยนอนดึกมาเนี่ยนะตั้งแต่คืนวันจันทร์บอลแม่งเตะตีสามกูดูแมนยูตีสามกว่าจะเลิกตีห้ากว่าแม่งทดเวลาหาพ่อหาแม่งเหรอไอสัตว์เก้านาทีกว่ากูจะทำงานเสร็จกว่ากูจะได้นอนแม่งร่วมๆแปดโมงเมื่อคืนกูต้องอดตาหลับขับตานอนกูแหกตาดูง่วงก็ง่วงกูก็ดูอยู่เกมก็ไม่สนุก นึกออกไหมไอ้เฮียแล้วเขากำลังจะเสมอกันอยู่ลอมล่ออยู่แล้วเนี่ย มึงทำอะไรมึงเอาหัวแม่ตีนน้อยๆของมึงคิดหน่อยสิ ไอ้ไฟ ไอ้บาโซนี่ไอ้เฮียมึงนักบอลระดับนี้แล้วมึงเอามือไปดึงหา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 อะไรหาเตียหากงมึงเหรอโถ่ยไอ้อนห อนสต อยม หตมต ควย โคโคโคมึงทำทำไมไอ้